ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมใน MajikTH นะครับ แล้วก็เราจะมารีวิวตัวละครตัวละหนึ่งนะครับ ที่ซื้อมาตะกี้นี้ครับ
I fly with the speed of light.
ตัว แล็กไอ้ลักนะครับไม่เคยเล่นเหมือนกัน ก็กดเริ่มเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ เราก็จะมาอธิบายนะครับ ว่ามันเป็นยังไง หรือไม่ก็มารีวิวเฉยๆนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้มาเล่นยังไงนะครับ เพราะก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน รอสักครู่นะครับผม รู้สึกว่าเขาจะโหดๆกันทั้งนั้นเลยเนาะ มาถึงก็เลือกเลยเนี่ย สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า เน็ตเรากากสุดแล้วครับ <laughs> เอ้ยไม่เก่งเออมาบรรยากาศตื่นนอน โอเค เราก็มาอยู่หน้าเกมแล้วนะ ท่าแรกก็ลืมอ่าน ท่าที่สองก็อ่านไม่ออก ท่าที่สามยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาเล่นมันผ่านนะครับผม ช่วงนี้กลุ่มของเราก็ฝึกกันน่าจะเก่งขึ้นแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ถึงกับเก่งมาก ยังไม่ค่อยเป็นทีมเท่าไหร่นะ รอ รอจนกว่าเขาจะเก่งกันให้ เอ้ย เก่งกันหมดก่อน จะมาต่อ ต่อกันใน part part แล้วว่า part สี่นะครับ น่าจะมันแหละ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ท่าแรกของมันนี่น่ารู้ดีกันแล้วนะ พ่นไฟครับ เป็นทางยาวนะครับ ท่าที่สองนี่คือดาบไฟตัน โป๊ะ โป๊ะ cooldown เวลา cooldown สิบเอ็ดวินะครับ ท่าแรก ไปไปไปโป๊ะ ตันอีกทีครับ ท่าที่สองเวลา cooldown ก็ประมาณสิบวินะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากจริงๆอ่ะ เอาของตามที่มันบอกไปก่อนเลย แรกๆก็อย่างนี้แล้วนะ อัพท่าแรกไปก่อนเลยครับ มาแค่รีวิวท่าให้ดูเฉยๆนะ เพราะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับพวกเกมแนวนี้มากเท่าไหร่ อืม ตันไปที ดอก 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 มันก็ตีแรงนะครับ เอาดีๆแล้วเนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ย เอา แล้วกูจะปล่อยใส่นู่น ฉลาดไปทีครับผม ไม่มึงอะ ไม่มึงเล่า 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 ไม่ ทำไมล่ะ มันก็พอใช้ได้อะโหดอะเออ โป๊ะอืมโห ฟันยิกยิกเลยดีกว่าเนี่ยตะกี้นี้ ขออนุญาตกลับก่อนนะครับผมนะ อัพท่าอะไรต่อดีเนาะ เออท่าที่สามมันเป็นท่าติดตัวนะน่าจะบินบินเร็วยังไงยังไงสักอย่างนี่แหละ ก็เป็นรูปปีกนะฮะ ไหมทำไม เฮ้ยอย่าค้างดิ ไม่ให้หนีครับ โบ๊ะ เอาง่ายๆก็รัดเข้ายากนะตัวนี้ ผมยังไม่ค่อยรู้ damage มันเท่าไหร่เลยถ้าเกิดแบบ แบบเนี้ยแล้วก็อย่างนี้ต่อเนี่ย เออ คิวนี่ต้องเป็นของโก อย่างเงี้ยแบบเนี้ยครับก็จะรู้เรื่องนะฮะถ้าเกิดอันไหนที่ว่า แบบ มันเดาเลือดง่ายๆนะเกมนี้ โอ้ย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 เล่นแรงเปล่าเล่นแรงร้อย เล่นแรงไปเปล่าน้องเอ้ย พี่ไม่ทิ้งเพื่อนอะพี่ไม่ทิ้งเพื่อนเอ้า ulti เปิด ฮ่าฮ่า ulti เปิดก็ลืมอัพนะครับเราไม่รู้เลยว่าท่า ulti นี้มันเป็นท่าอะไรนะ เราเป็นพวกสายแทงนะครับไอตัวนี้ใช่เปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ามันให้ออกชุดเกราะก็มันน่าจะเป็นพวกแทงนั่นแหละเพราะว่า มันเป็นตัวเปิดนะครับอึดๆเข้าไว้ มา พ่นไฟไปที รับ double kill แล้วครับ super ลาดแล้วเนี่ย อืม เอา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  หาเรื่องนะครับหาเรื่องนะครับ ulti เปิดแล้ว ulti คืออะไรเอ่ย เป็นรูปเป็นรูปปีกนะครับปีกสองข้าง มีมีรูปสีฟ้าๆอยู่ด้วยนะ มันคืออะไรเราต้องไปลองใช้พวกศัตรูอันนะครับผม อ้าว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 แล้วมาฮิวเลือดอะไรตอนนี้ล่ะครับโอโจ อ๋อดาบไฟนะครับนี่ ตีหนักขึ้นนะครับแล้วก็โดนล้าเร็วขึ้นนะครับผม ทุบยิกๆอะเนี่ย ฟันไกลเหรอ สุดยอดครับ ปล่อยไฟนะครับ เฮ้ย ถ้าอันติก็เหมาะดิ อืม อืม อ้าวเมื่อกี้ปล่อยไฟทิ้ง โดนลาดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็โดนโดนลาดยิกๆเลยนะครับ อืมมา ไปกันต่อนะ ตัวนี้ก็โหดอยู่นะ ก็ น่าจะคุ้มเลยที่ซื้อมา ก็เผลอพี่เลนไปกดซื้อนะครับ เออ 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 ครบขอ ขอ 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 สะใจครับ <laughs> คิวก็ตอนนี้ก็หกศูนย์นะครับ ไอ้นั่นก็รอดไปสิบแปดศูนย์แล้วสาย carry ไอ้พวก carry นะครับ เป็นพวก กากแรกๆนะครับ พอหลังๆแม่ง ลาดทันทีเลยนะ ร่างอวตารซะด้วย โบะ เฮ้ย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 ใจเย็นเว้ย เฮ้ย ป้อมนี้ได้รุนแรงเนาะ อันติเปิดไปเลย โบะ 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 ฟันไกลครับ อืม ฟันไกลก็ดีเนาะ แต่มันโดนลัดอีกแล้ว อันนี้ก็เล่นไปเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ทำไมวะฮะ อ้าว กูปล่อยป้อม <laughs> ปล่อยลูกไฟทิ้งตรงนั้นทำไมอะ มันก็ทำลายเป็นแนวยาว มันก็ดีอย่างนี้แหละ เฮ้ย โดนลัดเรื่อยๆเลยเว้ย อย่างนี้ไม่ปลื้มนะ <laughs> มา อึดละ เป็นตัวเปิดที่ดีแล้วเนี่ย ใครที่เป็นพวกชอบเล่นสายแท้งนะก็แนะนำตัวนี้ก็ดีอยู่นะ มันก็เล่นง่ายดีนะครับผม เอาเอา นี่มันแค่บอทแรกๆ ไอ้บอท บอทง่ายๆนะครับ น่าจะแบบ มันเป็นแค่บอท เออ ก็รู้ว่าแค่นี้มันเป็นแค่บอทนะ ถ้าเกิดเป็นคนจริงๆเราอาจจะแพ้เขาก็ได้นะครับ เพราะเราฝีมือเรายังไม่ถึงขั้น โอ้ย ป้อมแม่งก็ล่อกูอย่างเดียวเลยเนี่ย ตึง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  อันตีเปิดแล้วครับผม อืม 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 ยัดไปทีแรงด้วย ไม่รู้ว่าแรงอะแต่ท่ามันฟาดแรง อืม ดู ป้อมที่เต็มไปด้วยไฟนะครับ บุบ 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 จบทันทีนะครับผม รีวิวตัวนี้ก็ได้เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ได้ตังค์ยี่สิบเอ็ด บาท ได้ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับผม โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้ว ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ก็จะเอาตัวอื่นๆมารีวิวให้ดูด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ